แพทริเซีย กู๊ดเผยภาพทายาทหมื่นล้านน้องเอลิเซีย สอง เดือนเหมือนพ่อมาก ต้องบอกว่าล่าสุดแพทริเซีย กู๊ดนั้นก็ได้เผยภาพทายาทหมื่นล้านอย่างน้องเอลิเซีย หลังมีอายุครบ สอง เดือนจ้ำม่ำเหมือนพ่อมาก นับว่าสิ้นสุดการรอคอยเมื่อเช้าวันนี้นางเอกสาวอย่างแพทริเซีย กู๊ดคลอดทายาทหมื่นล้านน้องเอลิเซียแล้ว ขาว ชมพู จ้ำม่ำมาก ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงที่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวระบุข้อความว่า น้องเอลิเซียมาแล้วค่ะทุกคน ป๊าป๊าตั้งชื่อให้คล้องจองกับหม่ามี้เลย หนูเกิดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำน้ำหนักได้ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ กรัม แล้วตอนนี้หนูกินเก่งนอนเก่งสุดๆเลยค่ะ และล่าสุดแพทริเซีย กู๊ดนั้นก็ได้เผยภาพทายาทหมื่นล้านอย่างน้องเอลิเซีย หลังมีอายุครบ สอง เดือนจ้ำม่ำเหมือนพ่อมาก โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า Happy to month Little Bean ขอบคุณสำหรับเค้กค่ะคุณยาย ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าโตเร็วและเหมือนพ่อมาก